สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน ดิฉันยุทธนาสันฉิมพีค่ะ ชื่อเล่นขนมตาล กำลังศึกษาอยู่วิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา นักศึกษาชั้น ปวสสอง ห้องคหกรรมการผลิต สาขาคหกรรมศาสตร์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเสนอการจัดดอกไม้เบื้องต้น โดยจะใช้แจกันและวัสดุสำคัญก็คือดอกไม้ปลอมนะคะ ซึ่งดอกไม้ปลอมก็จะได้อยู่กับเราเนิ่นนานค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็มี หนึ่ง กรรไกรค่ะ สอง ครีมตัดก้านดอกไม้นะคะ สาม แจกันภาชนะทรงสูงค่ะ สี่ ก้อนซาฮารานะคะ ห้า ดอกไม้ปลอมค่ะ โดยดอกไม้ที่เราจะใช้เราจะใช้ดอกฟาแลนนะคะ เป็นดอกกล้วยไม้ชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นของปลอมค่ะ สอง ดอกไฮเดรนเยียค่ะ ดอกไฮเดรนเยียปลอมสีเขียวอ่อนกับสีชมพูอ่อนนะคะ สาม ต้นหญ้าปลอมค่ะ ทำจากพลาสติกนะคะ สี่ ใบเถาค่ะ เมื่อทราบถึงวัสดุอุปกรณ์แล้วนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนการจัดกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำแจกันค่ะ แล้วตัดก้อนซาฮารานะคะ ให้เท่ากับปากแจกัน โดยให้ซาฮารามีความสูงกว่าแจกันประมาณ หนึ่ง นิ้วถึง หนึ่ง นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ยัดให้แน่นค่ะ พร้อมสำหรับการจัดนะคะ ดอกแรกที่เราจะจัดนะคะ เราจะใช้ดอกที่หนึ่ง ดอกเอกคือดอกกล้วยไม้ฟาแลนนะคะ ก็ดูจากส่วนสูงนะคะ ภาชนะให้เทียบไปหนึ่งเท่าถึงหนึ่งเท่าครึ่งนะคะ จะปักลงตรงกลางเลยนะคะ ค่ะ นี่คือดอกหนึ่งนะคะ ดอกที่สองก็ฟาแลนค่ะ แจกันของเรานะคะ จะสามารถเห็นได้รอบด้านนะคะ โดยเราจะใช้ฟาแลนสามก้านแล้วนะคะ แล้วก็จะใช้เครือเถาค่ะ เพื่อปิดของซาฮารานะคะ เราก็จะใช้เสียบนะคะ แล้วก็พันค่ะ พันให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อปิดซาฮาราด้านล่างค่ะ แล้วก็เสียบให้แน่นหนานะคะ ใช้สองเครือค่ะ ในการทำนะคะ รูปแบบนี้เรียกรูปว่ารูปแบบการจัดแบบธรรมชาติค่ะ เป็นรูปทรงอิสระไม่ค่อยมีรูปทรงที่เอ่อชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ค่ะ เมื่อพันเครือเถาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเห็นทรงของดอกไม้นะคะ ที่จะเหมือนแตกกอออกจากตรงกลางนะคะ แล้วก็มีใบไม้รอบๆ เราจะใช้ดอกไฮเดรนเยียสีเขียวนะคะ ปักเลยค่ะ เพื่อปิดซาฮารานะคะ ตัดเล็กๆค่ะ เป็นพุ่ม เพื่อปิดนะคะ เจ้าซาฮาราค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นทรงค่ะ แล้วก็จะใช้ตัวหญ้านะคะ คล้ายๆกับหญ้าเขาเรียกว่าหญ้าหูกระต่ายอะค่ะ ก็จะเสียบไปตรงกลางเลยนะคะ เพื่อจะเหมือนเป็นกับใบของดอก เอ่อกล้วยไม้ฟาแลนนะคะ ถ้าอยากให้ แจกันนี้อยู่กับเราไปได้นานนะคะ เราก็ สามารถ ที่จะใช้ กาวนะคะ เป็นกาวลาเทคธรรมดาค่ะ จุ่มกาวก่อนถึงเสียบก้านดอกไม้ก็ได้นะคะ แต่นี่เออ ดิฉันก็จะ สามารถถอดแล้วก็เอามาจัดเป็นทรงใหม่เรื่อยๆได้ค่ะ อ่าแล้วก็ หญ้าเถานะคะ แซม ให้มีมิติ ออกมานะคะ ในการจัดนี้นะคะ ก็บอกแต่เริ่มต้นแล้วจะเป็นรูปทรงอิสระค่ะ สามารถมองเห็นได้รอบด้านนะคะ อย่างนี้เราก็สามารถได้แล้วค่ะ เติมใบแต่งเติมนิดหน่อยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ หาง่ายมากเลยค่ะ ไม่ยากนะคะ ตามท้องตลาดทั่วไปก็มีค่ะ นี่เราดอกที่สี่นะคะ ช่อที่สี่ของกล้วยไม้ฟาแลนค่ะ เติมนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ สามารถเห็นได้รอบด้านเลยนะคะ ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ การจัดดอกไม้เป็นดอกไม้ปลอม ในภาชนะทรงสูง รูปทรงอิสระค่ะ เป็นการจัดเบื้องต้นนะคะ ค่ะ